สวัสดีครับผมอยู่กับผม Num Excavator ครับ มาดูคูโบต้าครับ L50 L50 จม มาหลายอยู่ดิ มาหลายอยู่ มันมาอยู่ มันมาอยู่ หมุดมาเรื่อยอยู่ แต่ว่าต้องเร่งพร้อมกัน เอามา มา มา เอา เอา หางค้ำบ่ป๋า หางค้ำบ่ ยกหางขึ้น เอา อย่าบอกนะว่าจะติดด้วยกัน เอา เออ <laughs> เดี๋ยว เอาไหม ไปนู่นครับ คันติดอยู่ข้างหลังนู่นครับ เริ่มเละแล้ว ตรงดึงครับ ตรงที่ยืนครับ เริ่มเละแล้ว มา มา มา
เอาควันนั่น กดกระดิ่งเอาไปก่อน เราควันไกลนั่น มาเรื่อยๆ แล้วจะว่าเป็น เราจะใกล้นั่นแหละ กดกระดิ่งควันเดียวนั่นแหละ
ผู้รุ่นกับรุ่นน้ำบ่ ผู้รุ่นกับรุ่นน้ำ ติดตะโดนแล้วบ่ เจ้ โอ้ แหวงหนอ มีรถดึงอยู่
โอ้ บักลิงมาอยู่ มา บักลิงอยู่ มาแล้ว
เห็นไปเกี่ยวหญ้าอยู่พุ่น
เออ ว่าจะได้ปลากินข้าวเดียว
ล้อหน้ามิดแล้วครับ ล้อหน้า
รถมันไหนครับ แกนไปวะ แกนออกว่า รถหางรถอะ
ข้าผาหนาดันมันตูดินมาเนาะ
แม่
หนักมากนะ
เอาหามา
ซ้ำต้านดินไว้นะ ผมว่าถ้าดึงถอยหลังน่าจะขึ้นง่ายกว่านะ ดูทรงครับ นี่ครับถ้าเป็นผมนะผมจะเอา สลิงนะลากหางออกครับ ลากหางออกไปแล้วก็ ดึงข้างหลังไปครับ โอ้ปลด จะปลดผานหน้าออกปลดยากอยู่ ดูอยู่ห่างๆนะพี่น้องนะดูเขาทำกันครับ ทำไง แมคโครอยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าแมคโครไม่อยู่ครับไอ้คนขับแมคโครไม่อยู่ นี่ครับ รุ่นเดียวกัน เวทเท่ากันครับดึง ป้าดึงข้างหลังว่าได้วะ เอาหางออกดึงหางออกแล้วดึงขึ้นข้างหลังออกข้างหลังนะ เพราะดึงข้างหลังกัน พุ่นแล้วครับไปดึงอยังมุมพุ่นแล้วครับพุ่นแล้ว
เอาสลิงไปดึงหางออก
แม่นครับไปดึงอยังมุมพุ่น ให้มันเบียงไปเลย กอหางออกก่อน ลองดู เพราะว่าข้างหน้ามาตำดินก่อนนะ ว่าจะเข้าบ้านพอดีพี่น้องมาเจอรถติดลมครับ เดี๋ยวรีวิวให้พี่น้องดูสักหน่อยนะ แผนที่สองนะแผนที่สองเอาหางออกครับดึงหางออกแล้วก็ดึงถอยหลังไปครับดึงถอยหลังมีโอกาสขึ้นนะ เพราะว่าผานหน้าจะไม่ปักดินมานะ เดี๋ยวรอชมแผนสองครับ แผนสองครับเอาหางออกก่อน เอาไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแต่หางนะ โอ้แจ๋ว ไปอีกไปอีกไปอีกเออ รอลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะ หรือว่าจะติดด้วยกัน โอ้ ว่าจะเข้าไปใกล้พี่น้อง ลม ลม <laughs> เอาแขนสองนะ ดึงข้างหลังครับ โอ้ โอ้ จำมาพี่น้องไม่ขึ้นครับ รวม
มันดึงบ่ตรง
อ๋อ แมน แมน ต้องมั่งสี่เนาะ มั่งสี่ เอาไหม วิน วิน
มันก็หันตั้งแต่ล้อมันนั่นแหละ
ไม่ขึ้นครับนี่ เนาะ สรุปว่าไม่ขึ้นนะทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่ารถยืนตรงไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้ลมครับนี่ ตรงหน้าผมครับนี่ ไม่ขึ้น เอายังไงดีครับนี่ ฝนก็จะมาอีกแล้ว จำมับครับนี่ 50
เพ่งให้น้ำไหลอยู่พุ่นเบิดแล้วไปวัด
<laughs> เอา โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ว่าจะเอาอะไรมาดึงครับ ได้ยินข่าวว่าจะรถเกี่ยว รถเกี่ยวสตาร์ทไม่ติด ติดบ่เนาะ รถเกี่ยวย่ำนี่เนาะ บ่ติดเลยเนาะ สำหรับหนึ่งเนาะ
มันต้องเอาหมอแบบไป
จอดเป็นปีแล้วเนาะ เอาว่ากันไปพี่น้อง เดี๋ยวแมคโครเสี่ยหนิงก็จะมาแล้ว ใจเย็น
เอาแมคโครมา